ลูกชิ้นทำเองไม่ใส่แป้งไม่ใส่บอแหละหมูล้วนไก่ล้วนน้ำจิ้มรสเด็ดและชิมได้เลยครับ ลูกชิ้นทำเองไม่ใส่แป้งไม่ใส่บอแหล
ล้วนไก่ล้วนน้ำจิ้มรสเด็ดและชิมได้เลยครับ ลูกชิ้นทำเองไม่ใส่แป้งไม่ใส่บอแหลกหมูล้วนไก่ล้วนน้ำจิ้มรสเด็ดและชิมได้เลยครับ ลูกชิ้นทำเองไม่ใส่และชิมได้เลยครับ ลูกชิ้นทำเองไม่ใส่แป้งไม่ใส่เลยครับ ลูกชิ้นทำ
เย็นปกติ
ที่มันดีเป็น
แล้วหนูเดี๋ยวแม่กิน